ปี 2018 เป็นอีกหนึ่งปีที่มีคู่รักในวงการแยกทางกันหลายคู่ วันนี้ห้องข่าวบันเทิงได้รวบรวม 10 อดีตคู่รักที่กลายเป็นคู่ร้างในปีนี้มาให้ชมกันค่ะ คู่ที่ 1 ช็อกตั้งแต่ต้นปีสำหรับคู่ของเมพิชนาธและเจชนาทิพย์นักฟุตบอลทีมชาติไทยที่อายุห่างกันถึง 12 ปี หลังฝ่ายหญิงโพสต์ไอจีว่าได้เลิกรากับแฟนหนุ่มนักฟุตบอลแล้ว และให้สัมภาษณ์พร้อมน้ำตา ถึงสาเหตุที่ต้องจบความสัมพันธ์ เพราะคุณแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้มทั้งที่ปลูกต้นรักกันมานานกว่า 3 ปี เรียกว่าจบแบบเจ็บๆก่อนวันวาเลนไทน์ไปอย่างน่าเสียดาย แต่สุดท้ายปลายปีฝ่ายหญิงก็ออกมายอมรับว่ามีหนุ่มคนใหม่ข้างกาย พร้อมปิดประตูใจไม่ให้ใครเข้ามาขายขนมจีบแล้วค่ะ
คือตอนนี้ก็มีคนคุยอะค่ะ แล้วก็ดูอยู่คนเดียว แต่ว่าจะเป็นคนนี้ไหมดูกันเอาเองอะไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอมากเขาก็ทำให้เราสบายใจแล้วก็แบบเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ดูแบบจริงใจไม่ซับซ้อนอะไร
ต่อกันที่คู่ที่ 2 คู่นี้ก็เลิกสถานวงการเช่นกันก๊อฟพิชยะกับขวัญอุสามณีที่ครั้งนี้จบกันไม่สวยเหมือนเมื่อครั้ง 10 ปีก่อนที่ทั้งคู่เคยคบกันแถมยังให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อใส่กันจนกลายเป็นประเด็นร้อนทั้งประเด็นที่แม่นางเอกสาวเรียกสินสอดถึง 80 ล้านหรือแนะนำให้ลูกรู้จักกับท่านหลอดซึ่งสาวขวัญก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่าไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดตอนนี้สาวขวัญก็กำลังปลูกต้นรักครั้งใหม่กับไฮโซแพทริกทายาทโรงแรมชื่อดังอย่างสุดหวานอีกด้วย
ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจ แต่ว่าก็คือมันก็มีการคุยกันเรื่องสินสอดเรื่องอะไรเงี้ยครับก็อย่างที่คุยกับแม่สองคนก็ 70-80 ล้าน
สถานการณ์ที่ขวัญไปนั่งคุยกับคนที่ให้กำเนิดของผู้ชายคนนี้ มันเป็นคำพูดที่ว่าเขาไม่มีสินสอดให้ ให้เขาตายก่อน ถึงจะเอามรดกมาเป็นสินสอดให้ได้ ถ้าแม่เธอไม่ยอมให้แต่ง เธอก็ท้องก่อนแต่ง
อย่าให้ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมา แบบ มันไม่ใช่ความรักมันคือเงิน
อาจจะมีผู้หญิงบางคนที่ สามารถเข้าไปอยู่สถานะกับครอบครัวที่มีทัศนคติแบบนี้ได้ แต่ขวัญไม่สามารถ ก้าวเข้าไปอยู่ได้จริงๆ
มากันที่คู่ที่ 3 เลิกแบบช็อกๆสำหรับคู่รักรุ่นใหญ่นิโคเทริโอและหนุ่มสอนรามหลังมีข่าวว่าฝ่ายหญิงเข้าโรงพยาบาลแต่ไร้เงาฝ่ายชายและไม่กี่วันก่อนฝ่ายชายก็ได้โพสต์ไอจีว่าเลิกกับฝ่ายหญิงตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วพร้อมยืนยันว่าไม่มีมือที่ 3 ทำเอาเหล่าแฟนคลับเสียใจไม่น้อยเพราะลุ้นให้ทั้งคู่ลงเอยกันแต่ถึงอย่างไรก็ต้องแสดงความยินดีกับฝ่ายชายที่ตอนนี้แต่งงานกับติ๊กบิ๊กบราเธอร์และกำลังจะมีลูกสาวตัวน้อยเป็นโซ่ทองคล้องใจรวมถึงเป็นกำลังใจให้สาวนิโคลเจอรักแท้ในอีกไม่นานด้วยนะคะ
เป็นการพูดคุยกันระหว่างผมกับกี้นะครับเรื่องรายละเอียดนี่ขอเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวในเวลาที่คบกับกี้เนี่ย ผมก็ไม่ได้คบใครซ้อนหรือว่าไม่ได้มีมือที่สามมาเกี่ยวข้องดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ แล้วก็เมื่อตัวเองพร้อมเมื่อไหร่หรือว่าแข็งแรงเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติที่มันจะเกิดขึ้นตามชีวิตของเรา
ต่อกันที่คู่ที่ 4 แมทภีรนีย์กับไฮโซแพททวีรัตน์ที่แม้จะรักกันมายาวนานกว่า 14 ปี แต่ระยะเวลาไม่ช่วยอะไร เมื่อแมทออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาว่าเลิกรากับฝ่ายชายแล้ว ซึ่งรักครั้งนี้ก็คาดหวังถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียว แต่เรื่องนี้ก็กลายเป็นอดีต เพราะปัจจุบันแมทกำลังเดินหน้าศึกษาดูใจกับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ท่ามกลางกระแสดราม่ามากมาย แต่สุดท้ายเรื่องของหัวใจเป็นเรื่องของคนสองคน เราก็ต้องยินดีกับความรักของทั้งคู่ค่ะ
คือแมทมีปัญหากับพี่เขาอยู่แล้ว แมทปรึกษาทั้งเพื่อนแมททั้งเพื่อนพี่เขา แต่ว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆ คือนึกออกไหมผู้หญิงทุกคนอะ มีจุดมุ่งหมายไม่เท่ากัน มันไม่ใช่ว่ามีใครเป็นมือที่สาม
อะไรเป็นประเด็นที่ทำให้เราเปิดหัวใจให้กับพี่สงกรานต์ตอนเขาเข้ามาคุยครับ
เหมือนมันถูกใจอะมันก็เป็นเรื่องที่แบบเราก็ไม่ได้มีต้องมีเหตุผลอะไร
ด้านคู่ที่ 5 เรารักกันไม่มากพอ เป็นประโยคสะเทือนใจของสาวไอซ์อภิษฎา ที่เปิดใจถึงสาเหตุเลิกไฮโซแม็กซ์ชยานิน หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 3 ปี จนถึงขั้นเกือบจะแต่งงาน แต่สุดท้ายทุกอย่างก็มีเหตุผลที่ไม่ได้ไปต่อ ซึ่งสาวไอซ์ก็มองโลกในแง่ดีว่าจะไม่ไปอยู่กับอดีต แต่จะคิดว่าคงมีอะไรดีๆ รออยู่ข้างหน้า พร้อมเดินหน้าทำงานตามความฝัน สวยเลิศเชิดโสด ให้หนุ่มๆเสียดายเล่นเลยล่ะค่ะ
จริงๆเราก็เสียใจกันทั้งคู่อ่ะไม่มีใครอยากให้เกิดไอเชื่อว่า เราสองคนก็ค่อนข้างที่จะมองอนาคตแล้วก็ น่าที่จะรักกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็เป็นเพราะรักกันไม่มากพอ
คู่ที่ 6 คู่นี้ก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับสาวหมวยยิปซีคีรติ กับหนุ่มชอนจินดาโชติที่ฝ่ายหญิงถึงกับเอ่ยปากยอมรับว่า hurt หนัก เพราะเชื่อใจมาก อีกฝ่ายมีพฤติกรรมไม่ให้เกียรติ และคิดว่ามีเรื่องมือที่ 3 เข้ามาเกี่ยว แต่ถึงอย่างไรตอนนี้สาวยิปซีหัวใจก็กลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง เพราะกำลังปลูกต้นรักกับนิโคลัส บาริสต้าหนุ่มมาเซอร์ พร้อมยืนยันว่าไม่ได้คบซ้อนหนุ่มชอนแน่นอน
ด้วยเราเป็นเพื่อนกันมาสถานะมันก็ต้องมีการพัฒนากันอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่มันคงที่มาประมาณนึง ตัวเราเองเป็นผู้ชายเนาะก็ต้องคุยกับเขาตรงๆว่าเหตุผลอะไรที่มันปรับจูนกันได้ไหมหรือมันเรื่องอะไรที่ไปต่อไม่ได้ หรือเรื่องอะไรที่มันคงต้องอยู่ตรงแบบนี้ ผมรู้สึกว่า เราไม่ควรจะทำให้เสียเวลาซึ่งกันและกันนะเนาะ
มันก็มีมากกว่าเรื่องเดียว ก็มีเรื่องของบุคคลที่ 3 เกี่ยวด้วย ยิบดูที่การกระทำดีกว่า ไม่ค่อยให้เกียรติเราหรือถนอมความรู้สึกเรา สักเท่าไหร่ค่ะเรารู้สึกแบบนั้น
มาถึงคู่ที่ 7 ปิดฉากรัก 11 ปีสำหรับข่าวเลิกราของนักร้องหนุ่มโอ๊ตปราโมทกับแฟนสาวแอร์โฮสเตสกินชาลิสาที่ฝ่ายหญิงโพสต์ IG ถูกฝ่ายชายบอกเลิกกระทันหันสร้างความงุนงงเป็นอย่างมากพร้อมวลีเด็ดหมด passion จนทำให้ฝ่ายชายต้องออกมาชี้แจงแบบหมดเปลือกว่าไม่ใช่คนดีแต่ก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดที่ว่าจะเดินไปบอกผู้หญิงคนหนึ่งว่าหมด passion แล้วเพราะการแต่งงานไม่ใช่การเล่นขายของพร้อมยืนยันไม่มีเรื่องมือที่3แน่นอนตอนนี้ขอโฟกัสงานและสร้างความสุขต่อไป
ผมบอกก่อนเลยผมไม่ใช่คนดีนะแต่ผมก็ไม่ถึงขนาดใจร้ายที่ผมจะเดินบอกผู้หญิงคนที่คบกัน10 ปี 11 ปีว่าเธอเราหมด passion แล้วเราเลิกกันเถอะ มันใจร้ายเกินไปแต่งงานมันไม่ใช่เล่นขายของนะพี่ถูกป่ะฉะนั้นในมุมผมอะผมรู้สึกว่าคนจะแต่งงานกันอะมันต้อง fulfill ไปด้วยความรักทั้งสองคนผมเลิกกับเขาไม่ได้เรื่องคนอื่นเลยครับ อย่าไปเอามือที่สามมาเกี่ยว
ต่อกันที่คู่ที่ 8 ใบเฟิร์นพิมชนกกับท็อปจรนที่สวม Converse กันแบบงงๆพร้อมข่าวลือว่าฝ่ายชาย hurt หนักถึงขั้นหนีไปปฏิบัติธรรมแถมฝ่ายหญิงยังมีข่าวว่าสองหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิและนายณภัทรเข้ามาพัวพันจนสุดท้ายสาวใบเฟิร์นออกมาย้ำชัดเจนว่าทั้งคู่เป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานไม่มีอะไรมากกว่านั้นแน่นอน
วันที่ตัดสินใจคุยกันแล้วก็เข้าใจทั้งคู่แล้วก็มองเห็นปัญหาแล้วก็มองเห็นความจริงว่าโอเคมันเป็นแบบนี้ไม่มีแน่นอนเรื่องมือที่สาม
ก็ตามที่น้องเขาให้สัมภาษณ์เลยนะครับ ครับผมเราก็ให้เกียรติเขาครับสาเหตุนะครับจริงๆแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนแหละในการคบกันในการจะ คุยกันเนี่ยมันก็มี detail อะไรหลายๆอย่างซึ่งผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดดีกว่า
คู่ที่ 9 พระเอกมาทะเลนพอสรันกับสาวเกรซชลิตาที่แม้จะคบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปีผ่านอุปสรรคต่างๆด้วยกันมามากเพราะฝ่ายหญิงถึงขนาดตัดพี่ตัดน้องกับพี่สาวอย่างกิฟต์ดราพดาแต่สุดท้ายความรักก็มาถึงทางตันเมื่อหนุ่มพอสเปิดใจถึงสาเหตุเป็นเพราะไม่ค่อยมีเวลาไปดูแลฝ่ายหญิงเท่าที่ควรทุกอย่างจบด้วยดีไม่มีเรื่องมือที่ 3
คือด้วยเวลาอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะเวลาแล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาไปดูแลเขาสักเท่าไหร่ก็คุยกันนะว่า อยากเก็บความรักแบบนี้เอาไว้ให้มันยังเหมือนเดิมนะฮะถามว่ารักไหมก็ยังรักอยู่เหมือนเดิมไม่มีครับมือที่สามไม่มีฮะเพราะว่าคือผมคบกันมานานแล้วอะไอ้เรื่องมือที่สามนี่คือแบบ คือเราไม่มีใจจะอยากไปคุยกับคนอื่น
และคู่ที่ 10 ส่งท้ายความรักที่ไม่สมหวังของคนบันเทิงปี 2018 กับข่าวเลิกลาช็อกวงการของนางงามมากความสามารถบุ๋มปนัดดาที่ลือกันว่าเตียงหักรอบ 2 ปิดฉากชีวิตคู่ 4 ปีกับสามีหุ่นล่ำเอกเอกรินสร้างความตกใจไม่น้อยเพราะคู่นี้มักมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็นเสมอแม้สุดท้ายทั้งคู่จะตัดสินใจอย่างไรแต่เชื่อว่าครอบครัวและคนรอบข้างก็พร้อมจะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่
มันคิดกันมาหลายวันแล้วก็คนที่บ้านก็รู้กันหมดแล้วเราพยายามที่จะไม่ทะเลาะต่อหน้าลูกเด็ดขาดมันมีคำถามที่แบบบุ๋มเองก็พูดไม่ออกแล้วบุ๋มก็หาคำตอบไม่ได้อีกเยอะมากขอใช้ระยะเวลา ดีๆมากกว่านี้อยู่กับลูกอยู่กับหมาที่บ้านดีกว่าค่ะ
และนี่คือ 10 คู่ซุปตาที่เลิกกันไปในปี 2018 ห้องข่าวบันเทิงก็ต้องขอให้ทุกๆคนผ่านเรื่องราวร้ายๆและเริ่มต้นใหม่ในปี 2019 นะคะ